ค่ะ เรามาดูผ้าถุงป้ายทบกันนะคะ ที่อ้อยทำแพทเทิร์นขายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าถุงป้ายทบนะ ก็จะแยกกระดาษให้แบบนี้เลยค่ะ แยกแบบนี้นะคะ โดยที่อ้อยจะคำนวณนะคะว่าผ้าผ้าโดยส่วนมากอ่ะเขาจะตกอยู่ที่ผ้าไทยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบถึงหนึ่งเมตรแปดสิบค่ะ แล้วอ้อยก็จะคำนวณให้แล้วค่ะว่าป้ายอ่ะพอเราทำออกแล้วคือที่แยกไปให้เนี่ยไงไม่เกินหน้าผ้าแน่นอนนะคะ ก็หน้าผ้าถ้าเกิดว่านับเป็นนิ้วก็จะตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนิ้วค่ะ ผ้าถุงตัวนี้ที่อ้อยทำก็คือเป็นผ้าถุงป้ายทบเอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแยกแบบนี้ค่ะเวลาเราไปวางตัดนะคะ ก็คือวางยาวไปเลยแบบนี้เลย วางแบบนี้แล้วเราก็กิ้งเส้นป้ายตรงนี้แล้วก็กิ้งเส้นเย็บล็อกตรงนี้ค่ะ แล้วเก็บด้านในที่อ้อยสอนไปตามหน้าเพจอ่ะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยกิ้งแบบนี้ลงไปค่ะ แล้วเราก็เย็บตามนี้ได้เลย เนี่ยเย็บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยข้างหน้านะคะ แล้วก็ชิ้นหลังนี่เวลาเราวางแล้วก็วางทบ วางทบไปนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งชิ้นค่ะ ก็สรุปว่าผ้าถุงป้ายทบจะมีสองชิ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีขอบเคมีที่ตัดให้ใช้จริงได้เลยค่ะหนึ่งอัน แล้วก็จะมีแพทเทิร์นที่เป็นขอบนะคะว่าเวลาเราตัดก็ตัดแบบนี้ค่ะ วางทบแบบนี้นะคะ แล้วก็เจียนเจียนตะเข็บตามตัวอย่างนี้ได้เลยค่ะ ที่อ้อยให้เป็นตัวอย่างไปนี่นะคะ ค่ะก็ใครสนใจจะสั่งซื้อก็ ค่ะใครสนใจอยากได้แบบนี้ก็ส่งแบบส่งไซส์มาได้นะคะว่า ไซส์ที่เราต้องการคือไซส์อะไรก็บอกวัดสามอย่างนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงนะ วัดเอวสะโพก ความยาว เอวก็คือเนี่ยช่วงเอวสะโพกก็คือสะโพกเท่าไหร่ ก็คือวัดตัวจริงมาเลยค่ะ แล้วก็ความยาวก็คือวัดมาว่าจะใต้ขอบหรือรวมขอบอย่างตัวเนี้ย รวมขอบก็คือสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างก็จะสร้างอยู่ที่สามสิบแปด แล้วก็จะมีขอบหนึ่งนิ้วตรงนี้ก็รวมเป็นขอบก็คือสามสิบเก้านะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าถุงป้ายทบนะคะ แบบนี้นะ ก็ค่ะใครสนใจก็ สั่งมาได้ค่ะอ๋อแล้วสำคัญนะคะ ตรงนี้นะห้าม ตรงเนี้ยขวาทับซ้ายนะคะ บางคนก็มีซ้ายทับขวานะคะ บอกด้วยนะคะว่าซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายตัวอย่างที่อ้อยลงให้ดูนี่คือขวาทับซ้ายค่ะก็แค่นี้ก่อนนะคะใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้จ้า